คืนวัดแตกคำนี้ไม่ใช่เล่นๆนะครับทุกคน เพราะค่ำคืนที่ผ่านมา วัดท่ากระบือจังหวัดสมุทรสาคร แทบจะลุกเป็นไฟจริงๆ เมื่อสองดาวรุ่งขวัญใจมหาชน ต้นข้าวสุปรียา และไรอัลกาจบัณฑิต กลับมาพบกันอีกครั้งบนเวทีเดียวกัน แฟนคลับแห่มาจับจองพื้นที่ตั้งแต่ช่วงบ่าย เสียงกรี๊ด เสียงเชียร์ และป้ายไฟที่สว่างไสวไปทั่วงาน ทำให้ค่ำคืนนี้กลายเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่ทุกคนรอคอย บรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคัก ความตื่นเต้น และความคาดหวังว่าการกลับมาพบกันครั้งนี้ จะสร้างปรากฏการณ์ครั้งใหญ่ในวงการลูกทุ่งไทยได้อย่างแน่นอน แต่เดี๋ยวก่อน หลายคนคงคิดใช่ไหมครับว่า นี่คือศึกดวลเพลงเดือดหยุดโลก ศิลปินทั้งสองต้องขึ้นเวทีมาแข่งขันกันอย่าง ความจริงแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยสักนิดเดียว เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นบนเวทีในคืนนั้น ไม่ได้มีแม้แต่เงาของการแข่งขัน มีแต่เสียงหัวเราะ รอยยิ้ม และบรรยากาศแห่งมิตรภาพที่อบอุ่นเกินกว่าที่ใครจะคาดคิดได้ ต้นข้าวสุปรียา ศิลปินลูกทุ่งดาวรุ่งที่กำลังมาแรง แจ้งเกิดจากเวทีดวลเพลงชิงทุน ด้วยน้ำเสียงหวานซึ้ง และอารมณ์เพลงที่กินใจทำให้เธอคว้าแชมป์ต่อเนื่องยาวนานกว่า หกสิบแปด สมัย จนกลายเป็นที่รู้จักทั่วประเทศ จากเด็กบ้านๆ วันนี้ต้นข้าวก้าวสู่เวทีคอนเสิร์ตใหญ่ งานแสดงสำคัญ และมีแฟนคลับเหนียวแน่นทั่วไทย ผลงานของเธอเต็มไปด้วยความตั้งใจและความรักในเสียงเพลง จนทำให้เธอกลายเป็นหนึ่งในศิลปินที่น่าจับตามองมากที่สุดในยุคนี้ ไรอัลกาจบัณฑิต ศิลปินลูกทุ่งรุ่นใหม่ที่แจ้งเกิดจากเวทีไมค์หมดหนี้ ด้วยน้ำเสียงทรงพลัง และสไตล์การร้องที่โดดเด่น จนสามารถคว้าแชมป์และครองใจแฟนเพลงทั่วประเทศได้อย่างรวดเร็ว หลังจากนั้น ไรอัลก้าวสู่เส้นทางศิลปินเต็มตัว มีผลงานเพลงฮิต งานแสดงคอนเสิร์ตใหญ่หลายเวที และยังคงเป็นที่รักของแฟนคลับ ด้วยความสามารถ ความตั้งใจ และบุคลิกอันเป็นเอกลักษณ์ทำให้ชื่อของเขากลายเป็นหนึ่งในศิลปินดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากที่สุดในวงการลูกทุ่งไทยเช่นกัน สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ร้อนแรงไม่ได้มาจากตัวศิลปินเลยแม้แต่น้อย แต่กลับมาจากบทบาทของโซเชียล และพาดหัวข่าวแรงๆที่แพร่กระจายอย่างรวดเร็วในโลกออนไลน์คำว่าปะทะถูกขยายใหญ่โต จนผู้คนจำนวนมากเข้าใจผิด คิดว่าบนเวทีมีการประชันแข่งขันกันอย่างดุเดือด แต่ความจริงแล้ว เบื้องหลังเวทีเต็มไปด้วยรอยยิ้ม น้ำใจ และความเคารพซึ่งกันและกันของศิลปินทั้งสอง ไม่มีการด่วน ไม่มีความขัดแย้ง มีแต่ความตั้งใจจะมอบโชว์ที่ดีที่สุดให้กับแฟนเพลงเท่านั้น นี่แหละคือสิ่งที่หลายคนไม่เคยเห็น หากมองเพียงผ่านพาดหัวข่าวแรงๆ ที่แชร์กันว่อนโซเชียล บรรยากาศในงานบอกเลยว่า แฟนคลับล้นวัดจนแทบไม่มีที่ยืน ป้ายไฟหลากสีส่องสว่างไปทั่วบริเวณ กลองเชียร์ดังสนั่นสร้างจังหวะเร้าใจให้ผู้ชมตลอดงาน เสียงกรีดกระหึ่มตั้งแต่ต้นจนจบ เหมือนจะทำให้ทั้งเวทีสั่นสะเทือน แฟนเพลงไม่ได้มาที่นี่เพื่อดูการแข่งขันหรือความขัดแย้ง แต่พวกเขามาเพื่อรอคอยรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และพลังบวก ที่ศิลปินทั้งสอง ต้นข้าวสุปรียา และไรอัลกาจบัณฑิต ตั้งใจมอบให้กับแฟนคลับบนเวทีเดียวกัน เวทีที่เต็มไปด้วยความสุข และความทรงจำที่ไม่มีวันลืม คืนนี้จึงไม่ใช่ศึกดวล ไม่ใช่การประชันเพื่อหาผู้ชนะ แต่คือเวทีแห่งมิตรภาพ รอยยิ้ม และเสียงหัวเราะที่ศิลปินทั้งสอง ตั้งใจมอบให้แฟนเพลงเต็มหัวใจ อาจจะมีบางสื่อพาดหัวแรงทำให้หลายคนเข้าใจผิดไปว่า มีการแข่งขันดุเดือด แต่ความจริงคือ บนเวทีเต็มไปด้วยพลังบวก และความเคารพซึ่งกันและกันของศิลปินทั้งคู่ และแน่นอน ช่องผัวอีซ้อของเราจะไม่ปล่อยให้คุณได้เห็นเพียงแค่ภาพบนเวทีเท่านั้น แต่เราจะตามติดทุกเบื้องหลัง ทุกมุมลึก และทุกเรื่องราวที่คุณอาจไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน